เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมสถาบันภาษาชั้น 4 อาคารศาสตราจารย์ประยูร จินดาประดิษฐ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์ดร.สมชาย วัชระปัญญาวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิเทศสัมพันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมล สุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและบริการวิชาการ ผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของศูนย์ภาษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าศึกษาดูงานและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านงานจัดการศึกษา การบริการวิชาการ การจัดทดสอบ และการวิจัยของสถาบันภาษา มหาวิทยาลัยบูรพา โดยมีอาจารย์ดร.สุภฤทัย สุมนวิริยะ ผู้อำนวยการสถาบันภาษา มหาวิทยาลัยบูรพา พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของสถาบัน ร่วมให้การต้อนรับ